ตอนที่ 12 เผยความลับ ชายหนุ่มขับรถออกจากบ้านเป็นเวลากว่า2 ชั่วโมง และจุดหมายปลายทางของพวกเขาก็มาหยุดอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ภายในเขตบริเวณวัดแห่งหนึ่ง เสียงจิ้งหรีดร้องระงมทั่วสารทิศก่อนที่ทั้งสี่ชีวิตจะก้าวขาลงจากรถ มึงขับรถมาตั้งนานเพื่อพากูมาวัดเนี่ยนะ ไอ้ตุลมองซ้ายมองขวาสำรวจพื้นที่โดยรอบอย่างตั้งใจก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คอะไรบางอย่าง เชี่ย วันพระ พูดจบมันก็กระโดดเข้ามาเกาะแขนผมแน่นเหมือนปลิง พยายามดึงยังไงมันก็ไม่ยอมปล่อย มึงเป็นอะไรเนี่ย ปล่อยกูได้แล้ว โอ๊ย มึงไม่มีหางให้กูตัด ไม่ต้องกลัวว่ากูจะทิ้งมึงหรอก ไอ้ทัศน์ที่เห็นผมกำลังพยายามดึงแขนตัวเองออกมาอย่างสุดกำลัง มันเข้ามากระซิบใกล้ๆ คุณตุลเกิดเสาร์ห้าครับ ทุกวันพระจะชอบเห็นอะไรแปลกๆ เสาร์ห้า เสาร์ห้าคืออะไรของมันวะ ถึงจะอยากรู้ แต่เดี๋ยวผมค่อยไปหาคำตอบเองดีกว่า ตอนเนี้ยเอามันออกจากแขนผมให้ได้ก่อน โอ้ยเกาะแขนกูแล้วมันจะช่วยอะไรมึงได้ไหมเนี่ย ได้ ไม่ได้ ได้ ไม่ได้ ได้ ก็กูบอกว่าไม่ได้ ได้ครับ ไอ้ทัศน์ตะโกนขึ้นมาขัดผมกับไอ้ตุลที่ยืนเถียงกันเสียงดังจนคนรอบข้างเริ่มหันมาให้ความสนใจ ทุกครั้งที่คุณตุลเจออะไรแปลกๆ ถ้ามีคุณเมย์อยู่ด้วย สิ่งเหล่านั้นจะไม่กล้าเข้ามาใกล้ครับ ไอ้ตุลพยักหน้าตามหงึกๆ ผมมองหน้ามันสลับกับไอ้ทัศน์คิดว่าพวกมันกำลังจัดฉากอะไรหรือเปล่า เออ มึงก็อย่าเกาะกูแน่นมากแล้วกัน ผมอุตส่าห์ขับรถมาถึงที่นี่แล้ว จะให้กลับตัวตอนนี้ก็เสียดายแย่ ผมจึงยอมเดินไปพร้อมๆกับมีพี่ ตามติดเป็นอวัยวะพิเศษที่งอกออกมา ไม่มีหาง ตัดทิ้ง ไม่มีหาง อ้อ ตัดหางปล่อยวัดนี่เอง อ้าว ไปไหนกันหมดแล้วอะ คุณตุล คุณเมย์ รอผมด้วยครับ ไอ้ทัศน์เราก็ด้วย ใจดำอำมหิตกันเหลือเกิน จะบ่นอีกนานไหม เดี๋ยวกูก็ทิ้งจริงๆเลยนี่ ไอ้ตุลหันไปด่า เมื่อเห็นไอ้ติมมันยังคงยืนดราม่า ไม่ยอมตามมาสักที คนเขายืนมุงอะไรกันวะ ไอ้ตุลเกาะแขนเดินตามผมต้อยๆ ถามขึ้นมาในตอนที่ผมมาหยุดยืนอยู่หน้าต้นไม้ใหญ่ที่ถูกพันด้วยผ้าสามสี และมีคนยืนรุมล้อมเต็มไปหมด เนี่ยแหละ เป้าหมายของเราในวันนี้ ไอติม แจกอาวุธ เมื่อผมเห็นว่าพี่ชายที่รักทำหน้างงเหมือนหมาที่มันเลี้ยงเอาไว้ ผมรีบแสดงให้ดูเป็นตัวอย่าง ไอติมยื่นแป้งให้ผมกับไอตุลคนละกระป๋อง แป้ง ไอ้ตุลมองของในมือตนเองพลางขมวดคิ้ว กูจะอธิบายกฎกติกาให้มึงฟัง ก่อนอื่นเลย มึงก็แค่เทแป้งใส่มือแบบนี้ เอาแค่พอประมาณ แล้วหามุมเหมาะๆ นั่น มึงดูป้าคนนั้น ผมชี้ไปยังหญิงร่างท้วมวัยกลางคนที่กำลังยกมือขึ้นไหว้ ก่อนจะละเลงแป้งลงบนต้นไม้ใหญ่ตรงหน้า 7 9 โอ้โห 2 ตัวตรงๆ มาดูเร็ว มา เอากล้องมาถ่ายไว้ ต้องรีบเลย เดี๋ยวยายแต๋วจะปิดบิลก่อน สายป่านนี้แล้ว อะไรคือ 79 วะ ไอ้ตุลตกใจกับท่าทีตื่นเต้นของผู้หญิงคนนั้น แต่อาการสนอกสนใจของมันที่แสดงออกมามีมากกว่า มันค่อยๆปล่อยมือจากแขนผม ก่อนจะเดินเข้าไปไขข้อสงสัยของมัน เดี๋ยวก่อน กูจะบอกวิธีเพิ่มความน่าจะเป็นที่มึงจะได้กำไรให้ฟังเว้ย ผมรั้งต้นแขนมันไว้ ไอ้ตุลหันมารอฟังด้วยความสนใจ ก่อนที่ผมจะเข้าไปกระซิบบางอย่างกับมันที่ข้างหู สาธุ ถ้าผมได้กำไร ผมจะซื้อชุดมาถวายเลย10ชุด จากสไตลิสต์ชื่อดัง เอาแบบที่ปังปังปังไปเลยครับ เพียง พูดจบ ไอ้ตุลก็นำธูปปักไว้ในกระถาง เดินวนขวารอบต้นไม้อยู่ราวๆ3รอบได้ สายตามองหาจุดที่ใช่ ก่อนจะพุ่งตัวเข้าไปใช้แป้งในมือทาถูทาถู ต้นไม้เพื่อมองหาเลขเด็ด เห็นมันทำอย่างนั้น ผมก็ได้แต่เม้มปากกั้นขำสุดฤทธิ์ ไม่คิดว่ามันจะเชื่อคนง่ายขนาดนี้ <laughs> กูไม่ไหวว่ะ <laughs> ช่วยกูด้วยแม่ง <laughs> สุดจะทน ผมหัวเราะออกมาจนแทบจะขาดอากาศหายใจ นี่พี่ผมมันซื่อ เชื่อคนง่ายจังวะ แล้วคือโคตรจริงจังด้วยนะ แม่งอย่างจี้เลย <laughs> คุณตุลก็อินง่ายแบบนี้แหละครับ แต่อีกเดี๋ยวก็คงเบื่อ ไอติมมองไปที่เจ้านายตัวเองเอือมๆ คงจะชินแล้วที่เห็นไอตุลมีปฏิกิริยาสนใจและพุ่งเข้าใส่แบบนี้ แต่คุณเมย์ก็สร้างสรรค์มากเลยนะครับ คิดไม่ถึงว่าจะรู้จักอะไรแบบนี้ด้วย คำพูดของไอติมทำผมหุบยิ้มแทบไม่ทัน เออ อ๋อ ไอทัศน์มันบอกให้กูฟังบ่อยๆอ่ะ กูเลยสนใจลองไปศึกษามานิดหน่อย ผมยิ้มเจือนๆ ก่อนจะโยนเผือกร้อนให้ทัศน์แทน มึงเล่นหวยด้วยเหรอวะ คราวนี้ไอติมหันไปซักกับไอทัศน์ที่ยืนอ้ำอึ้ง ทำตัวมีพิรุธจนผมต้องใช้มือตบไหล่มันให้รับคำผมซะดีๆ เออ ใช่ กูชอบมากเลย <laughs> มันตื่นเต้นดี ไอ้ทัดฉีกยิ้มแห้งมันคงด่าผมอยู่ในใจแน่ๆผมสัมผัสได้ เห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้เมย์56เนี่ยมึงมาดูมึงมาช่วยกูดูเร็วไอ้เมย์ เสียงโวยวายของไอ้ตุลช่วยดึงความสนใจจากทุกคนพวกเราทั้งสามรีบเข้าไปดูตามที่มันเรียกแต่ไม่ว่าผมจะมองยังไงก็มองไม่เห็นเลข56อย่างที่มันว่าเลย มึงมองมุมไหนวะพวกมึงมองออกไหมเนี่ย ผมหันไปถามไอ้ทัศน์กับไอ้ติมที่ยืนอยู่ข้างๆและพวกมันเองก็มีสีหน้าท่าทางไม่ต่างไปจากผม ไม่เลยครับผมเห็นแต่เลข8อะ ไอ้ทัศน์ว่าส่วนไอติมก็จ้องเขม็นจนตาแทบจะทะลุเข้าไปในเปลือกไม้ก็ได้แต่ส่ายหัว ผมก็ไม่เห็นเลยครับ โอ๊ยพวกตาถั่ว นี่ไงเนี่ยร่องไม้ตรงนี้ทำมุม38องศากับรอยแป้งและรอยข่วนแปลกๆตรงนี้เนี่ยมองจากดาวอังคารยังเห็นเลยว่า56วะ ยิ่งฟังมันอธิบายผมยิ่งปวดประสาทจนต้องใช้นิ้วนวดตรงหว่างคิ้ว โอ๊ยช่างมันเถอะ แล้วแบบนี้กูต้องทำยังไงต่อ ไอ้ตุลเลิกพยายามที่จะทำให้พวกผมเห็นเหมือนในสิ่งที่มันเห็นและเปลี่ยนประเด็นไปเป็นอย่างอื่นแทน ผมจับมือมันลากให้มาหยุดอยู่ที่หน้าแผงลอตเตอรี่ มึงเลือกเลยการถูกรางวัลมีหลายรูปแบบง่ายสุดก็2ตัวท้ายถ้าท้ายขึ้นมาหน่อยก็3ตัวหลังที่ว่าเด็ดสุดๆคือถูกหมดทั้ง6ตัวเลยมึงดูจากเลข2ตัวท้ายก็ได้อะมึงได้มาจากเจ้าแม่แค่2ตัวนี่ ไอตุลฟังผมอธิบายจบก็ใช้สายตาสำรวจแผงลอตเตอรี่ตรงหน้าไล่หาขึ้นลงซ้ายขวา เลขอะไรครับถามได้นะครับ ชายเจ้าของแผงเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นว่ามันมองหาอยู่ไกลพอสมควร56ครับ ไอตุลอ้ำอึ้งอยู่ครู่นึงก่อนจะบอกเลขไปให้เจ้าของแผงเขาช่วยหา56เหลือ2ใบครับแล้วก็เป็นชุด5ใบอีกชุดหนึ่งเอาอันไหนดีครับ เขาชี้ไปยังลอตเตอรี่ที่อยู่ในแผง ทั้งที่เนี่ยก็ใกล้เวลาหวยออกเต็มทีแล้วแต่เลขที่ตุนได้มากลับยังเหลือคาแผงอยู่แบบเนี้ย <laughs> มันจะถูกไหมล่ะเนี่ย เอามาหมดเลยครับพวกมึงจะเอาด้วยไหม พูดกับลุงเจ้าของแผงเสร็จมันก็หันมาถามผมกับอีก2คนด้านหลังแต่ก็ไม่มีใครคิดจะร่วมวงกับมันด้วย รางวัลที่1เลขที่ออก 2 0 5 4 5 6 2 0 5 4 5 6 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่1เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลขไอ้ตุล
คุณตุล
ผมกับไอ้ทัศน์และไอติมร้องผสานเสียงกันโดยไม่ได้นัดหมาย ว่าไง แบบเนี้ยคือกูชนะใช่ไหม มันเองก็มองลอตเตอรี่ในมือสลับกับหน้าจอโทรศัพท์ที่กำลังแสดงการถ่ายทอดสดอยู่ ผมรีบยื่นมือเข้าไปขอดูให้ชัดเพื่อความมั่นใจ ไหน กูขอดูอีกทีดิ เชียตุน มึงแม่งโคตรเทพเลยว่ะ ไม่ใช่แค่2ตัวท้าย ชุด5ใบของมึงโดนเต็มๆ3ตัวตรงเลยเว้ย ผมเงยหน้าขึ้นไปมองทั้งสาม เฮ้ คุณตุนเก่งที่สุดเลยครับ จริงดิ กูได้รางวัลเหรอ เฮ้ย พวกเราทั้งสี่โผล่เข้ากอดกันกระโดดโยงโยงราวกับเท้าติดสปริงลืมตัวด้วยความดีใจสส AUDIO สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มีใครสนใจอยากจะสมัครเป็นบอดี้การ์ดบ้านนี้ไหมเอ่ย บอดี้การ์ดบ้านอัครานี่เขาเน้นงานปกป้องเป็นรองนะคะ งานหลักคือตลกคาเฟ่ มีใครสนใจอยากจ้างไหมคะ?